มันจะมีสองขยักแล้วก็อีกหนึ่งช่วง <c oughs> สองขยักแรกก็คือกายแตกสองชีวิตแตกที่พระเจ้ากัดไว้ขนาดที่กายแตกเนี่ยพ้นเดรัจฉานหรือยังอย่าง,างฟังธรรมะตอนนี้ก็บรรู้ไม่ได้พอชีวิตแตกปุ๊บเนี่ยกำลังเริ่มพ้นเดรัจฉานแล้วแล้วพอเป็นสัมภเวสีสัต สัมภเวสีสัตว์คือช่วงไหนช่วงทีเ่เปรียบเหมือนแสงกำลังพุ่งาาาก็หาฉากหรือมเมล็ดพืชกำลังปลิวตกลงผืนนาหรือสะเก็ดไฟเนี่ยกำลังลอยปลิวไปช่วงเนี้ยที่สามารถจะบรรลุธรรมได้ให้ดูผังของอนาคามีที่พธเจ่าทรงจัด ที่เปรบเหมือนสะเก็ดไฟของช่างตีเหล็กเมื่อตีเหล็กร้อนแล้วเนี่ยก็เกิดเป็นสะเก็ดไฟเจ็ดรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งพอสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟก็ดับเย็นรูปแบบที่สองลอยไปบินไปแล้วดับรูปแบบที่สามลอยไปบินไปสักพักแต่ยังไม่ทันกระทบพื้นกระทบพื้นแล้วดับพวกนี้ปรินิพานในช่วงที่ กำลังเปลี่ยนถ่ายภพดังนั้นในหลักการเดียวกันช่วงที่เขาเขากำลังเปลี่ยนถ่ายภพเนี่ยเขาถูกเรียกว่าสัมภเวสีสัตว์ถ้าเขาได้แตะพบใหม่แตะพื้นแล้วเนี่ยจะเรียกว่าภูตะสัตว์พื้นเนี่ยคือภบหรือความเป็นภูตะวิญญาณมารับรู้ปั้งเรียกว่าภูตสัตว์ระหว่างนี้เรียกสัมภเวสีสัตว์สัตว์ผู้สแสวงหาภพ และพระศาสดาบอกว่าผัสสะทั้งหกเนี่ยเป็นอาหารของภูตว์และสัมภเวสีสัตว์ดังนั้นพวกเราเป็นภูตว์สัตว์ผู้ได้ความเป็นภพแล้วเราก็มีผัสสะทั้งหกเป็นอาหารวิญญาณก็เข้าไปกินอาหารทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างคือไปรับรู้การไปรับรู้แต่ละช่องอายตนะเนี่ย เปรียบเหมือนการกินกินอาหารแล้วผู้เจ้าบอกว่าผัสสะทั้ง6เนี่ยเป็นอาหารของสัมภเวสีสัตว์ด้วยแสดงว่าช่วงจังหวะที่กําลังเข้ามาสู่ภพเนี่ยสัตว์เนี่ยสามารถรับรู้ทั้งหกช่องอายตนะได้เหมือนกับภูตสัตว์ <c oughs> ดังนั้นเสียงที่เปิดก็สามารถได้ยินได้ คาของตถาคตแต่นั้นโอกาสในการบรรลุธรรมก็มีได้ช่วงแกลเนี้ยจังหวะเนี้ยครับคือช่วงที่ช่วงที่นกตายไปแล้วก็แล้วก็ทิ้งล่างใช่ไหทิ้งแล้วก็กําลังจะหาพบซึ่งอยังไม่รู้จะไปพบไหนใช่สือว่านี่นกตายกายแตกแต่สอง สองชีวิตยังไม่แตกสัตว์ยังยึดความเป็นนกอยู่ขณะเนี้ยเรียกว่าชีวิตยังไม่แตกทาลายแต่กายแตกไปแล้วนะจากนั้นเนี่ยสัตว์เริ่มปล่อยอุปทานไม่ยึดละเพราะว่ายึดไม่ได้ละตายแน่นอนก็เริ่มปล่อยขณะที่ปล่อยการยึดตัวรูปเนี้ยเรียกว่าชีวิตแตก พอชีวิตแตกปุ๊บก็จะเริ่มเกาะมนโนดวงใหม่มนโนก็จะโน้มไปสู่พบใหม่ช่วงเนี้ยคือสัมภเวสีสัตว์สัตว์ผู้กำลังสแสวงหาพบหรือกำลังได้มาซึ่งพบก็ได้ฟังได้ฟังใช่แต่เสียงมีต่อเนื่องครับพอเสียงมีต่อเนื่องช่วงจังหวะเนี้ยที่พุ่งไปเนี่ยอายตนะทั้งหกยังสัมผัสยังรับรู้ได้หมด ดังนั้นเมื่อเสียงเปิดต่อเนื่องเขาต้องได้ยินเสียงพุทธวัชนะคําของตถาคตดังนั้นการบรรลุธรรมก็สามารถได้ตรงนี้เพราะช่วงแค่นี้อันตรายปริพายีผู้สิ้นสังโยชน์ห้าเนี่ยยังเดินมรรคตลอดแล้วก็ปลีพานได้ถึงสขยับนะช่วงนี้คำนวณแล้วประมาณหนึ่งในสามรอยล้านวินาที แต่อันตราปณิพายีประเภทที่หนึ่งสองสามใช้เวลาหนึ่งในเก้าร้อยล้านวินาทีแล้วบรรลุธรรมนั่นคือความนิ่งถ้าเราอยู่กับความนิ่งเนี่ยอาการเคลื่อนเนี่ยเคลื่อนเท่าไรก็ตามเนี่ยไม่เร็วถือว่าช้าช้าแบบสบายๆเลยบรรลุธรรมได้สบายๆแสดงว่าเราไม่เคยนิ่งเลยใช่ว่มเราเป็นมนุษย์นี่ไม่เคยนิ่งเลยใช่ไหมใช่โอกาสนิ่งเราไม่ค่อยมี น,นี้ก็คือวิเคราะห์พิจารณาตามพระสูตรต่างๆที่พระองค์ได้ตรัสเอาไวนะ้มาเชื่อมโยงกันให้เห็นถึงนะความเป็นไปได้ในแง่มุมต่างๆที่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเนะีนะ่ยเออมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยมันจะมาเชื่อมโยงในพระสูตรเหล่านี้ได้ไหมนนะมีใครอยากจะซักถามอะไรไหมเสนอได้ อาจารย์ <Okay. S 2> กลาววัชการพายอาจารย mm ์ hmm. ว่า,าสินห้าสินห้านี้มีคุณมีโทษมีประโยชน์อย่างไรอ mm hmm. ขอกราบเรียนพรยอาจารย mm ์ hmm. ได้ชี้แจงให้พนักงานให้รับทราบเพื่อจะได้ไปดำเนินชีวิต mm hmm. ต่อไปนะครับผม ตัวสินหเนี่ยเป็นข้อประพฤติกายกับวาจาที่มีรสอร่อยคือการไม่เปลี่ยนเปียนกันนี่คือรสอร่อยหรือคุณของมันคุณประโยชน์ของมัน,นมันมีประโยชน์อีกอย่างก็คือเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ เพราะเมื่อทําแล้วจะไม่เกิดวิปัิสานความเดือดร้อนใจเราฆ่าเราขโมยเดือดร้อนใจเราก็หกเดือดร้อนใจกังวลดังนั้นนี่เป็นข้อปฏิบัติที่เมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจะทําจิตของเราให้สงบได้ง่าย และสินห้าถ้าบวกกับคุณธรรม3ข้อบุคคลนั้นคือโสดาบันอริบุคลคลขั้นตน้นผู้ที่จะเที่ยงแท้ต่อการตรสัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าสามารถปริพานได้น,นะสินห้าสินห้ายังไม่ครบเช่นข้อห้า ็นโสดาบันได้ไหมก็อยู่ที่ว่าเรามีคุณสมบัติอื่นมาทดแทนไหมสามารถเอาสิ่งอื่นมาทดแทนได้ใช่ไหมครับสิ่งอื่นที่มาทดแทนก็ต้องเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสครับที่พระเจ้าทรงตรัสแล้วเป็นโสดาบันแล้วไม่มีข้อสุลานั้นคืออะไรก็คือความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวบวกกับสินห้าสข้อแรกไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกรรมบวกกับสัมมาวาจาสี่ข้อคือไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจอ้อคือเพิ่มจากสินห้าในข้อไม่โกหกไปอีกสแล้วสุลาเนี่ยวางได้ อันเนี้ยด้วยคุณธรรมอันเนี้ยสัมมาวาจาสีนะแล้วก็กายสุจริตสามแล้วก็มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวบุคคลนี้เป็นโสดาบันสมุราินห้ายังบกพร่องมีคุณธรรมอะไรอย่างอื่นมาทดแทนตรัสไว้กับช่างไม้ว่า ต้องเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวและมีอีกหนึ่งคุณธรรมคือมีการให้ทานโดยวางจิตถูกต้องนะคือเป็นผู้มีใจปราศจากความตรณีอันเป็นมนทินมีจาข้าอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออื่นชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือนโสดาบันเหมือนกันสอนกับช่งางไม้ ซึ่งช่างไม้อาจจะไปบอกเขาให้รักษาศีลอาจจะยังไม่ไหวจะให้เขาเห็นอริสัตสีก็อาจจะยังไม่ไหวเมื่ออินทรีย์สองด้านยังไม่พอก็ขยับมาเรื่องของการให้ทานแต่การให้ทานเนี่ยเราก็ให้กันมาเยอะแต่วางจิตเนี่ยผิดเกือบทั้งนั้นเลยคำว่าผิดหมายถึงอะไร ได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีนิสสมใหญ่คือแค่ได้ไปเป็นเทวดาแต่ยังไม่พ้นนรกกําเนดชาญเปรววิสัยการวางจิต6แบบที่ผู้เจ้าทรงตรัสไว้แบบที่หนึ่งเช่นหวังผลในทานให้แล้วหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานดี อันนี้แบบแรกดีไหมได้แค่ผลใหญ่ไม่มีนิสสงใหญ่ผลใหญ่คืออะไรพระองค์บอกว่าไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะแต่เมื่อสินส้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่เขาก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเป็นอาคามีอาคามีคือกลับมาสู่กรรมภพในกรรมภพมีห้าคือนรก กัเนริชานเปรววิสัยมนุษย์และเทวดานั่นคือเขายังไม่พ้นนรกหรือทุกขติ3นั่นเองนะแบบที่2คิดว่าให้ทานเป็นการดีแบบที่สามทำตามประเพณีปู่ย่าตายายแบบที่4คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไหมไม่ควรแบบที่5ก็คิดคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่เพราะเชื่อหรือีที่สอนมาในครั้งก่อนหรือพวกปริพาชคหรือคนอื่นที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แบบที่6ให้ทานเพื่อความสบายใจความสุขใจ6แบบเนี่ยไม่พ้นทุกขติได้แค่เทวดาแต่จะสูงสูงสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะตั้งแต่สูงจากจาตุมาระเจอเก็เป็นดาวดึงยามาดุสิตนิม,มานารดีปรานิมิทวสวัตติแต่ถ้าโยมวางจิตละความตรณีโยมจะได้พรหมากายิกา สูงกว่าปาละนิมปะละนิมเนี่ยสูงสุดในชั้นกรรมภพเทวดากรรมภพบจบแค่นี้ <c oughs> ถ้ายมรักความตนียมจะขึ้นรูปภพรูปภพชั้นที่หนึ่งคือพรหมากายิกาถามว่าปกติไปเป็นเทวดาก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ใช่หรือใช่เพราะตายแล้วไปนนรกใช่ไหมใช่แต่การไปเป็นพรหมกายิกาโดยการสร้างเหตุคือการให้ทานวางจิต และความจริน,นี้หลังจากตายจากพรหมกิกาจะเป็นอนาคามีนี่คือความตา่างอนาคามีเป็นผู้ที่ละสังโยชน์ได้สี่ข้อหรือห้าข้อก็จะไปผุดเกิดขึ้นอีกหนึ่งคราวแล้วจปะปัินิพันในที่นั้นไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดานี่คือความตา่างเนี่ยเป็นอย่างนี้ก็ เลือกเอาเลือกเอาเองว่าจะเอาข้อไหนแบบไหนครับท่านผา์ครับมเมื่อกี้ที่ท่านอธิบายในส่วนของช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนภพอะครับที่เป็นสัมภเวษีแล้วไม่มีแก็บอยู่ตรงนั้นนะครับ ทราบว่าในช่วงเวลาไหนนะครับที่ว่ามีอิทธิพลอะไรไหมครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางวันหรือเย็นอะไรเงี้ยออไม่จํากัดเลยเพราะว่าพอขึ้นตรงนี้แล้วไม่ไม่มีไม่มีเช้ามีเย็นละระบบเวลาที่เป็นกลางวันกลางคืน,นจะมีในมีแต่ในการมะภพในรูป,ประภพรูป,ประภพเนี่ยไม่มีกลางวันกลางคืนสว่างตลอด ไม่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์งนั้นระบบเวลาของรูปภพบแลกรูปภพบเนี่ยจะใช้หน่วยนับเป็นกับกับหนึ่งหมายถึงเนี่ยระบบโลกาธาตุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยก่อกำเนิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็พังพินาศไปหนึ่งวงรอบซึ่งมันนานมากนะกว่ากาแล็กซีทั้งหมดเนี่ยจะพังพินาศราบเรียบไปหมดเนี่ย ผู้เจ้าบอกจักรวาลจะเต็มไปได้วยน้ำมืดมิดทั้งหมดเลยตอนนี้จักรวาลมันเป็นอวกาศใช่ไหมแต่ในยุคที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์พังพินาศหมดเนี่ยจักรวาลจะเป็นน้ำแล้วก็จะมืดหมดนี่คือที่ผู้เจ้าตรัสไว้แล้วท่านก็อธิบายตั้งแต่การกำกอกำเนิดขึ้นของระบบดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันก่อกำเนิดขึ้นได้อย่างไร นั่นคือหนึ่งวงล้อกับหนึ่งนานมาก